Beauty Buffet สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตั้งโอก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะอาหารเสริมมาแนะนำน้องๆอีกหนึ่งคลิปเลยละกันก็ว่าได้นะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ในคลิปนี้นะคะเป็นอะไรเรามาดูกันเลยละกันคือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่า Rose Cola นั่นเองนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกนะคะดีท็อกของเสียนะคะออกจากลำไส้นะคะตัวนี้นะคะการดีท็อกคืออะไรก็คือการเขาเรียกว่าขับของเสียออกจากร่างกายที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้ต่างๆนะคะอ่ะเรามาดูคุณสมบัติของอาหารเสริมตัวนี้บ้างแล้วกันว่ามีเป็นอย่างไรบ้างของดีท็อกตัวนี้นะคะคุณสมบัติของเขาก็คือเขาเรียกว่าเป็นดีท็อก4มิตินะคะคือเขาเรียกว่าผิวใสพุงยุบนั่นเองนะคะคุณสมบัติแรกก็คือดีท็อกลำไส้ค่ะคุณสมบัติที่2คือดีท็อกตับ3บล็อกแป้งบล็อกไขมันแล้วก็บล็อกน้ำตาลด้วย นะคะแล้วก็4ค่ะเป็นการเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวทำให้ผิวเรามีความเรียบเนียนดูผิวดีผิวนุ่มยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเรามาดูกันเลยละกันค่ะว่าสารสกัดหลักๆของเซตนี้ของกล่องนี้นะคะของดีท็อกกล่องนี้เป็นอย่างไร นะคะ มิติที่1เลยนะคะก็เขาเรียกว่าเป็นดีท็อกลำไส้ ดีท็อกลำไส้ตัวนี้นะคะจะมีสารสกัดที่เขาเรียกว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์หรือ FOS ซึ่งเป็นสารสกัดที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเขาเรียกว่าตัวนี้นะคะลักษณะของเขาก็จะเป็นไฟเบอร์ เป็นไฟเบอร์ที่ได้จากพวกผงบุกอะไรต่างๆเป็นสารสกัดจากธรรมชาติซึ่งตัวนี้จะมีประโยชน์ก็คือช่วยในเรื่องการละลายน้ำได้แต่ไม่ย่อยฟังอีกครั้งนะคะ FOS หรือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ตัวนี้เนี่ยจะละลายน้ำได้แต่ไม่สามารถย่อยสลายได้คือเวลาเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัว FOS ตัวนี้นะคะจะค่อยๆขัดลำไส้ขัดลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ขัดผนังลำไส้ลงไปเพื่อเอาพวกสิ่งที่มันตกค้างอยู่ในผนังลำไส้เนี่ยเราค่อยๆไหลลงไปไหลลงไปแล้วไปกองกันอยู่ที่ ตัวนี้ค่ะลำไส้ใหญ่และหลังจากนั้นปุ๊บตัว FOS ตัวนี้จะกลายสภาพตัวเองเป็นอาหารของจุลินทรีย์ พอกลายสภาพตัวเองเป็นอาหารของจุลินทรีย์จุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารอยู่แล้วเนี่ย เขามากินอาหารเขาเรียกว่ากิน FOS ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะทำการขยายพันธุ์ได้เยอะขึ้น มันก็เลยทำให้การย่อยอาหารพวกกากอาหารที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้ต่างๆเนี่ยย่อยสลายได้ง่ายขึ้นและขับออกในรูปแบบของอุจจาระได้นิ่มขึ้นแล้วง่ายขึ้นจะก็เลยไม่มีการตกค้างอยู่ในลำไส้ นี่คือการดีท็อกลำไส้มิติที่1ส่วนมิติที่2นะคะเป็นการดีท็อกตับ จะใช้สารสกัดที่เขาเรียกว่าบรอกโคลีนะคะตัวนี้เนี่ยจะเสริมการทำงานของตับในการขจัดสารพิษเขาเรียกว่าไปเพิ่มเขาเรียกไปเพิ่มน้ำดีให้กับตับ ช่วยเรื่องการขจัดสารพิษและตัวนี้ค่ะต้นอ่อนของข้าวสาลีตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะมีคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นคลอโรฟิลล์ที่สูตรเข้มข้นและก็สูงมากนะคะตัวนี้จะช่วยเรื่องการล้างสารพิษที่ตกค้างอยู่ในตับเนี่ยและช่วยระบบการย่อยอาหาร อธิบายง่ายๆคือเวลา หลายๆคนเนี่ยนะคะที่ไปดื่ม หรือเขาเรียกว่ากินยาเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ตับกับไตเนี่ยเขาจะทำหน้าที่กรองสารพิษตรงนี้ไว้เนี่ย ตัวบรอกโคลีแล้วก็ต้นอ่อนของข้าวสาลีตัวนี้จะทำหน้าที่ขับของเสียหรือดีท็อกตัวนี้ออกไปด้วย นะคะส่วนมิติที่3ก็คือทำการบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะคะบล็อกแป้งบล็อกไขมันแล้วก็บล็อกน้ำตาลตัวนี้เนี่ยก็จะมีสารสกัดหลักๆก็จะเป็นส้มแขกส้มแขกเนี่ยจะทำหน้าที่บล็อกไขมันแล้วก็ลดการอยากอาหารด้วยสังเกตได้เลยว่าส้มแขกเนี่ยจะเป็นสารสกัดหลักๆในตระกูลที่เรียกว่า ใส่ในผสมในยาเขาเรียกว่ายาลดความอ้วนยา พวกดีท็อกอะไรต่างๆพวกนี้เพื่อให้ เกิดความที่ว่าอิ่มไม่อยากอาหารนั่นเองนะคะแล้วก็2ค่ะตัวแอปเปิลตัวนี้นะคะเป็นแอปเปิลเขียวจะทำหน้าที่บล็อกน้ำตาลแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย ก็ทำให้เราไม่มีความเขาเรียกว่าทำให้สัดส่วนเราเนี่ยมันกระชับขึ้นด้วยนะคะอุ้ยตายแล้วดีจังเลยอ่ะนอกจากดีท็อกลำไส้แล้วเนี่ยยังช่วยทำให้ผิวพรรณเราดีแล้วก็ สัดส่วนเราดีขึ้นด้วย นะคะและตัวที่4ค่ะตัวกุหลาบกุหลาบเนี่ยจะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ได้มากกว่าวิตามินซีได้หลายถึงหลายเท่าด้วยกัน นะคะนอกจากกุหลาบก็จะมีในส่วนของเมล็ดลิ้นจี่แล้วก็ตัวเนื้อลิ้นจี่เองตัวนี้นะคะก็จะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมิติที่4นะคะก็คือเขาเรียกเป็นตัวเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวแน่นอนว่านอกเหนือจากเราดีท็อกของเสียจากผิวแล้วนะคะตัวนี้ยังช่วยในเรื่องของ เพิ่มคอลลาเจนเขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลาทะเลน้ำลึกอยู่ในนี้ด้วยในกล่องนี้ด้วยนะคะ ลำไส้สะอาด ตับสะอาดก็สามารถทำให้ลำไส้เราเนี่ยดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะคอลลาเจนไตรเปปไทด์ตัวนี้ นะคะผิวก็จะดู กระชับดูเต่งตึงดูเงาดูชุ่มชื่นดูไม่มีริ้วรอยผิวก็จะดูใสขึ้นอันนี้บอกได้เลยว่า ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนในยุคนี้ที่ไม่มีเวลา นะคะมาดูวิธีการกินนะคะกินอย่างไร ง่ายๆบอกก่อนเลยว่าใน1กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด10ซองนะคะใน1กล่องตัวนี้จะมีทั้งหมด10ซองเป็นดีท็อกที่เป็นรสชาติของลิ้นจี่และน้ำดอกกุหลาบ เป็นรสชาติของลิ้นจี่และน้ำดอกกุหลาบที่พอดื่มเข้าไปแล้วจะรู้สึกสดชื่นมากๆเลย นะคะสดชื่นมากๆเลย1กล่อง1ซองเนี่ยจะบรรจุอยู่ที่ปริมาณ25มิลลิกรัม25กรัมนั่นเอง นะคะตัวนี้ วิธีการง่ายๆชงกับน้ำโดยปริมาณเท่ากับน้ำประมาณสัก400 ml นะคะ300ถึง400 ml นะคะชงลงไปโดยประมาณจริงๆ250ถึง200ก็ได้มันจะเป็นอะไรที่เข้มข้นมากแต่ถ้าจะให้กินง่ายๆก็ประมาณสัก300 ml กำลังดีนะคะเทลงไปไม่ว่าจะเป็นน้ำอุณหภูมิธรรมดา อุณหภูมิปกตินั่นแหละหรือน้ำเย็นก็ได้จะทำให้เรากินได้ง่ายขึ้นเทลงไปนะคะแล้วก็ใช้ช้อนคนเพื่อให้ละลายในน้ำหรือเทลงขวดเขย่าได้เลยเขย่าเสร็จปุ๊บนะคะยกกระดกได้เลยค่ะ นะคะตัวนี้ก็ทานตอนไหนบ้างแนะนำให้ทานก่อนนอนเพราะเอาตรงๆว่าร่างกายของคนเรานะคะจะมีการขับของเสียทุกๆ8ชั่วโมงอยู่แล้วเพราะนั้นแล้วดีท็อกตัวนี้นะคะจะทำงานโดยประมาณ8ชั่วโมง 6-8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย นะคะ 6-8 ชั่วโมงนั่นเองมันก็จะทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียออกมาบอกได้เลยว่าจะไม่เหมือนของยี่ห้ออื่นๆก็ตรงที่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาดื่มเข้าไปขับถ่ายมาปุ๊บจะไม่เหมือนเราปวดมันจะไม่ปวดบิดท้องจะไม่มวนท้องนะจะเหมือนการที่แบบว่าร่างกายต้องการขับของเสียตามปกติจะไม่เกิดการท้องเสีย Q&A สำหรับคนที่ถามว่า กินเข้าไปแล้ว1ซองวันแรกทำไมไม่เห็นจะถ่ายเลย ต้องอยู่ที่หลายปัจจัยค่ะปัจจัยแรกก็คือคุณเป็นคนธาตุหนักหรือเปล่า ร่างกายเราอาจจะมีการปรับสมดุลอยู่เช่นบางทีเวลาเราทานลงไปปุ๊บเขาจะค่อยๆขัดลงมา ขัดลำไส้ลงมาอาจจะยังไม่ถึงลำไส้ใหญ่ นะคะอาจจะกิน 2-3 วันถึงจะค่อยๆขับออกมาแล้วจะบอกได้เลยว่าขับครั้งแรกเนี่ยบางคนไม่เคยดีท็อกเลยอุจจาระของคุณเนี่ยอาจจะออกเป็นสีเข้มๆสีเข้มๆเกือบดำ นั่นคือมันมีสารตกค้างอยู่ในลำไส้ของคุณเยอะมาก นะคะตัวนี้แนะนำไว้เนาะส่วน บางคนว่าแล้วทานตอนไหนได้อีก Q&A ที่2คือบางคนบอกว่าแนะนำอย่างหนึ่งคือเทคนิคบางคนไปกินนี่เนี่ยค่ะมื้อหลัก มื้อหนักๆเลยก็คือตอนเย็นไปกินหมูกระทะไปกินชาบูมาแล้วรู้สึกมันย่อยไม่ได้ย่อยไม่ไหวแล้วง่ายๆเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่ตังโอจะแนะนำก็คือ กินทันทีหลังการ กินบุฟเฟ่ต์เสร็จ มันจะเข้าไปช่วยเรื่องการย่อย บอกได้เลยว่าไม่เกิน6ชั่วโมงคุณจะอาหารเศษอาหารหรือกากอาหารที่คุณไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมันจะขับออกทันที มันจะขับออกทันที นะคะจะทำให้ลำไส้ของคุณสะอาดขึ้น ไม่เกิดการตกค้าง พุงคุณจะไม่ป่องมันจะค่อยๆยุบลงยุบลงยุบลง และเคในที่3เหมือนย้อนกลับไปที่บอกว่าทานแล้วทำไม มันไม่ถ่ายสักทีอีกอย่างหนึ่งคือคุณดื่มน้ำน้อยด้วยหรือเปล่ามันก็มี เหตุและผลด้วยเหมือนกันเพราะนั้นแล้วก่อนถ่ายตื่นเช้ามาปุ๊บประมาณ8ชั่วโมงให้คุณดื่มน้ำตามโดยประมาณ1แก้วก่อน นะคะและทิ้งไว้บอกได้เลยว่าตัวนี้มันจะเข้าไปบิวและมันจะทำให้คุณขับถ่าย อย่างเต็มที่นั่นเอง นะคะทานได้วันหนึ่งกี่ครั้งบอกได้เลยว่าวันละครั้งก่อนนอนวันละครั้งก่อนนอน แต่ถ้า คุณทานร่วมกับอาหารเสริมอย่างอื่นล่ะ แน่นอนค่ะให้ทานอาหารเสริมเช่นพวกคอลลาเจน วิตามินต่างๆเลยให้ทานก่อนครึ่งชั่วโมง หลังจากครึ่งชั่วโมงร่างกายเริ่มดูดซึมพวกสารอาหารตัวนั้นลงไปแล้วปุ๊บแล้วค่อยทานโรสคอล่าตามก่อนนอน แค่นี้หรืออีกวิธีหนึ่งง่ายๆโรสคอล่าทานก่อนนอนตื่นมาขับของเสียหมดแล้วปุ๊บแล้วคุณก็ค่อยทานพวกคอลลาเจนวิตามินต่างๆ ตอนท้องว่างในตอนเช้าก็ได้ นะคะเทคนิคง่ายๆเพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายเราดูดซึมพวกสารอาหารตัวนั้นได้ดียิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งคุณไปปาร์ตี้มาไป drink มา กลับมาปุ๊บอย่าเพิ่งนอน ชงโรสคอล่าดื่มค่ะ ชงโรสคอล่าดื่มปุ๊บเนี่ยมันจะทำหน้าที่จับพวกสารพวกอะไรนะพวกแอลกอฮอล์พวกอะไรต่างๆตัวนี้ตื่นเช้ามาก็จะขับออกไปปุ๊บบอกได้เลยว่าตื่นมาคุณจะส่างเมาคุณจะไม่เกิดการเมาค้างเลยก็ว่าได้ นี่แหละค่ะคือเทคนิคง่ายๆบอกได้เลยว่าโรสคอร่ามันเป็นมากกว่าคำว่าดีท็อกนอกจากจะดีท็อกลำไส้แล้วนะคะยังช่วยในเรื่องการบำรุงผิวไปในตัวเอาง่ายว่าเป็น 2 in 1 มีมากกว่าชาวบ้านเขา บำรุงผิวไปในตัวแล้วก็ขับเขาเรียกว่าช่วยเรื่องการขับถ่าย กลุ่มลูกค้าเป็นใครหนึ่งแหละแน่นอนว่าคนที่รักษาสุขภาพรักสุขภาพ2คนที่ขับถ่ายค่อนข้างจะลำบาก นะคะตัวนี้จะตอบโจทย์คุณมากเลยดื่มง่ายเป็นรสชาติของลิ้นจี่แล้วก็น้ำดอกกุหลาบสดชื่น fresh มากๆนะคะ นี่แหละค่ะคือ Rose Cola Brand ตัวนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะคะฝากติดตามด้วยละกันนะคะวันนี้พี่ต้องโอขอตัวลาไปก่อนนะคะ Beauty Buffet สวัสดีค่ะ